ลูกสาวกินมะม่วงไปแล้ว
เหรอ สวัสดีจ้าพี่น้องมาพอกันอีกแล้วจ้ากับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า
เอาละ แซ่บจ้า
มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินส้มบักม่วงจ้า เบิ่งแจ่ว ใส่ปลาร้า ปลาแดกตอนพร้อมพี่น้อง <laughs> หนูกินไม่ได้พริกลูกเผ็ด อันนี้มะม่วงหนูกินได้ ตระกูลมะม่วงเลยพี่น้องเบิ่ง อันนี้มะม่วง อันนี้มะม่วงเปรี้ยว แก้วขมิ้น อันนี้อีหยังมะม่วงมันนะจ้ะพี่น้อง อันนี้มะม่วงดอง กินเลยจ้ะ
มะม่วงเปรี้ยวไอ้มะม่วงดอง
เออ หนูกินอันไหน นั่งลง หนูกินอันนี้ อ่ะ
อืม
ไม่เปรี้ยวค่ะ
อืมเปรี้ยว
ใส่มะม่วงดองก่อนจ้ะพี่น้อง อุ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง อืม อืม
แล้วขนมอ่ะ
สุดยอดพี่น้อง ซอยหัวหอมใจพร้อม อันนี้บ่ดอง ใส่หอดตอนปลาร้าพี่น้อง
โอ๊ย
อืม กินสมย่ามบายจ้ะ
คนหมด ติดคอหนู
อืม
แม่ จะไม่อยากเอาจิ้ม
อืม
หนูไม่กินเดี๋ยวป้อน
หอม ทำแย่ๆน้ำกัน อืม ม่วงดอง อืม กินไปน้ำลายแตกไปพี่น้อง <laughs> อืม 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 มาพี่น้อง อ้ายสุดยอด อืม เบิ่ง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 น้ำจิ้มอ่ะ อืม กินไปน้ำลายก็แตกไปพี่น้องโอ๊ยเปรี้ยว ไปเลยจ้ะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ กินหลายโพด มันสิท้องเสีย ก็ยังสิกินอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ค่อยกินไป เบิ่งทีวีกับลูก สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะจ้า พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะจ้า สวัสดีค่ะ